สีทุกท่านนะคะ เมฆมาแล้ว โอ้ ก้อนเมฆใหญ่มากเลย
มีแต่เมฆดำเต็มเลย
<laughs> เสือบอกว่าก้อนเมฆมหาศาล โอ้ยดู นะ ฝนจะมาจริงๆด้วยนี่
ดูมุมนี้สิดูมุมนี้นี่
นี่นะ โอ้โหดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาทูบ เอฟ ซี ไฟเช็คอยู่ตรงไหนฮะ
โอ้เมฆดำปีเลยพี่น้อง จ้า
นี่ชื่อแอน
ค่ะ
ค่ะ เราต้องไปเอาข้างในใช่ไหม
ไม่ค่ะ เสือกำลังไปเอาให้ค่ะ จ้ะ จ้ะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง
พอดีไปพระธาตุมาแล้วก็เลย
อ๋อ
แวะมาดู
ค่ะค่ะค่ะ
แต่น้องนี่ชื่ออะไร
อะไรนะแอน
แอน
กายเหรอ
อ๋อจ่าเอ็ม
กายยัง
จ้ะ
นึกไม่ออก
จ่าเอ็มมาหน่อย
น่าแก
ครับผม
กายยังมุดอน
เดี๋ยวไปหาไฟแช็กบ่
เจอตัวจริงแล้วเนี่ยดูหน่อยได้
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
มาได้ไสครับ
ดูแต่ในยูทูบฮะ
มาได้ไส
ไม่ได้กรุงเทพนะครับ
อืม
อืม
เดินสายทำบุญมาครับ
เอาแล้ว
ไปไหว้พระธาตุมา
วันหยุดเนาะ
อ่าวัดอยู่
ครับเราเราไปจอดไหนได้
ค่ะ
แต่แต่แรกเหมือนเหมือนจะจอดฝั่งโน้นได้
อ๋อตรงนี้แล้วก็ตรงด้านหลังค่ะ
จอด จอดตรงนี้ก็ได้ครับ
จ้ะ
ไปจอดด้านหลังโน้นเหรอ
นี่นี่ตรงนี้
ไม่จอดจอดนี่แหละครับ
หรือก็จอดตรงข้างๆ
อ๋อจ้ะพ่อจะบุกเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะไปโน่น หม้อไปหมดเลย เราไม่ต้องทำ
ถ้ารถล้นก็ค่อยไปจอดด้านหลังครับ ถ้ารถไม่ล้นก็จอดได้
ไม่ต้องมีดอกไม้ก็ได้
คนเยอะไหมครับพระธาตุ
เยอะเพราะว่าจัดงานบวงสรวง
มาจากมาไหว้พระธาตุ
อืมมีงานด้วย
ครับ
อ๋อ
งานบวงสรวงครบรอบอะไร
เลย
อืมครับผม
ให้ลูก
ที่พระธาตุพนมเหรอคะพ่อ
ครับพระธาตุพนม
ค่ะ
จะให้ลูกดูให้ว่าตรงปู่ปาริจิตไปทางไหน
ปักหมุดมาเนี่ย
อืมตามตามใน
ไม่เคยเข้ามา
จ้า
ตามสิริมา
จากมาจากพระธาตุพนม
จี พี เอส ฝนตกไหมครับทางนู้น
ตกครับตก
อืม มันครึ้มอยู่เนาะทางนี้
เช้าเย็นเช้าเย็น เมื่อเช้าแล้วก็ตก ตกอยู่แถวพระธาตุ
อืมครับ
ค่ะ
ข้ามมาจากฝั่งลาวก็มาตก แล้วทะลุออกไปทางนี้ไปอุดรได้ไหม หรือย้อนกลับ
ทางทางไหนครับ
จะไปอุดร
ไปอุดร ตรงไปนู่นเลยครับ
ย้อนกลับออกไปทางนี้
ครับ
อ๋อไปเลี้ยวขวาใช่ไหม
ตรงไปเลยครับ ไปสว่าง
อ๋อ
ผ่ายแยกกุดเรือคำไป
ถึงสี่แยกก็เลี้ยวขวายาว
ใช่ครับ สว่างแล้วก็เข้าหนองหานเลย อุดร ก็เป็นเส้นหลักนะครับ สว่างแดนดิน สว่างแดนดิน อุดรขอนแก่น บ้านไผ่เมืองพล
อืม
เจอยูทูบมาเจอของ
ดู บรรยากาศ เมฆ
ตรงนี้ออกเลย
มืดมาแล้ว
ตกไหมที่นี่
นะ เมื่อเช้าตกอยู่ครับพ่อ จากนี้ก็มามาครึ้มอีก มาครึ้มอีก
เมฆสวยมากเลย
อืมเมฆสวย เอฟ ซี ตัวนี้ก็ขึ้นไปไว้ด้านบนกันนะคะ
เมฆสวยมาก ไหลไหลลง
ก็ เอฟ ซี ก็ได้เดินทางมาไหว้องค์ปู่นะคะด้วยความศรัทธา นะคะมาขอพรนะคะวันนี้ นะคะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ ท้องฟ้าก็เมฆมากเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะตกตอนนี้เลยหรือเปล่านะคะ สวยงามมากนะคะองค์ปู่เนาะ พา เอฟ ซี เยี่ยมชมนะคะ องค์ปู่นะซึ่งมีก้อนเมฆที่ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็กำลังเดินชมนะคะ ในบริเวณลานองค์พระปู่ด้านบนนะคะ เพื่อเป็นมงคลชีวิตและครอบครัว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้เมฆดำมืดมากเลยนะเมฆดำมากเลย ท้องฟ้าก็โหดู อ่ะ นี่ค่ะท้องฟ้าที่อยู่ด้านบนนะคะ โอ้โหเต็มไปด้วย มืด ท่าทางจะตกหนักนะเนี่ย โอ้ดูเมฆนี่นะคะท่านผู้ชม นี่ ทางนี้แบบไม่มืดนะคะแต่ว่าท้องฟ้าสีฟ้านะคะก้อนเมฆสีขาวนะคะเหมือนกับสำลีเลยนะคะเหมือนกับน้ำแข็งใสเลยนะเนี่ย เออนะเหมือนน้ำแข็งใสเลย ว้าวทางนี้ก็สวยนี่นี่ทางนี้ก็สวย
ฝั่งนี้เหมือนอะไรรู้ไหม
เออเหมือนปุยฝ้ายหรือเปล่าที่เรากินแบบ ปุยฝ้ายปุยฝ้ายนะนะ
ฝั่งนี้เหมือนไอ้นั่นไอ้
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ